สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูดามาชวนเพื่อนๆทำขนมมันทอดงาไว้ทานกันนะคะ ใครจะนำไปทำกินก็ได้ หรือว่าใครจะนำไปทำขายก็ได้เลยค่ะ สูตรนี้ทำออกมาแล้ว เนื้อขนมจะนุ่มและหอมกลิ่นงา รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมและลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกครูดานำมันเทศสีส้มมาปอกเปลือกก่อนค่ะ ปอกเปลือกออกทิ้งให้หมดให้เกลี้ยง เฉือนเข้าไปให้ถึงเนื้อมันสีส้มเลยค่ะ ไม่ต้องปอกบางๆนะคะ เพราะถ้าปอกบางๆบริเวณผิวชั้นนอก จะมียางของมันหลงเหลืออยู่ ตอนนำไปทำขนมแล้วทอดออกมาอาจจะทำให้ขนมของเราสีคล้ำ ดูแล้วไม่น่ารับประทานค่ะ ตอนปอกถ้าเจอมันเน่าเสีย ให้เราเฉือนทิ้งให้หมดนะคะ นี่ค่ะ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งหัว ปอกต่อไปเรื่อยๆให้เสร็จเลยนะคะ พอเราปอกมันเสร็จเรียบร้อยก็นำมาล้างให้สะอาดค่ะ ล้างเอายางมันออกให้หมดให้เกลี้ยงเลยนะคะ ครูดาล้างทั้งหมด2ครั้ง เพื่อนๆอาจจะล้างมากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความมากน้อยของยางมันนะคะ ล้างมันเสร็จเรียบร้อยนำไปหั่นเป็นชิ้นๆ เตรียมนำไปนึ่งเลยค่ะ ครูดาหั่นประมาณนี้นะ ใครอาจจะหั่นให้บางกว่านี้ก็ได้ค่ะ เอาตามความสะดวกความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยได้มันเทศสีส้มปอกเปลือกล้างทำความสะอาด หั่นเรียบร้อยน้ำหนัก 1 กิโลกรัมค่ะ จากนั้นนำมันมานึ่งโดยใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรง แล้วปิดฝานึ่งไว้รอจนกว่ามันจะสุก ผ่านไปประมาณ 10 นาที เดี๋ยวครูดาเปิดฝาดูก่อนนะคะ นี่มันนึ่งสุกเรียบร้อยแล้ว เพื่อความแน่ใจเดี๋ยวครูดาใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มดูแบบนี้ค่ะ อันนี้คือสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูดาปิดไฟแล้วนำมันมาใส่ลงในชามผสมที่เตรียมไว้ จากนั้นก็รอให้คลายร้อน พอมันคลายร้อน ครูดาแบ่งมาใส่ในชามอีกใบหนึ่ง เพื่อสะดวกในการบดมันค่ะ จากนั้นใช้หลังส้อมบดมันให้ละเอียด ในขั้นตอนนี้ใครจะนำไปปั่นด้วยเครื่องปั่น หรืออาจจะใช้สากมาบดก็ได้ค่ะ เอาตามความสะดวกเลยนะคะ บดมันให้ละเอียดประมาณนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ จากนั้นลงมือบดมันส่วนที่เหลือให้หมด เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนการบดมันค่ะ พอเราบดมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูส่วนผสมของขนมมันทอดงาสูตรนี้กันเลยค่ะ ส่วนผสมตัวแรกคือมันเทศสีส้ม น้ำหนักหลังจากปอกเปลือกล้างทำความสะอาดก่อนนำมานึ่ง 1 กิโลกรัม แป้งข้าวเหนียว 165 กรัม แป้งมันสำปะหลัง 100 กรัม แป้งข้าวเจ้า 30 กรัม น้ำตาลทราย 200 กรัม เกลือ 2 ช้อนชา กะทิ 250 มิลลิลิตร เตรียมส่วนผสมครบแล้วมาลงมือนวดแป้งกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกครูดานำแป้งทั้ง 3 ชนิด มาใส่ลงในเนื้อมันเทศสีส้มที่บดเตรียมไว้ ใส่แป้งทั้ง 3 ชนิดลงไปเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำตาลทรายและเกลือตามลงไปค่ะ ลงมือนวดให้แป้งทั้ง 3 ชนิดและน้ำตาลทรายเข้าผสมกับเนื้อมันเทศสีส้ม ทยอยใส่กะทิลงไปสลับกับการนวดแป้งนะคะ ในขั้นตอนใส่กะทิให้ทยอยใส่ลงไปสลับกับการนวดไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเทกะทิลงไปพรวดเดียว เพราะความชื้นความแฉะของเนื้อมันและแป้งของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน ดังนั้นให้เราค่อยๆสังเกตและค่อยทยอยเติมกะทิลงไปแล้วสลับกับการนวด ป้องกันไม่ให้เนื้อขนมแฉะและเหลวจนมากเกินไป จนไม่สามารถนำไปปั้นเป็นก้อนได้นะคะ นวดต่อไปเรื่อยๆ จนน้ำตาลละลาย แป้งเนื้อมันเทศและส่วนผสมทั้งหมดเข้าผสมกันจนเป็นเนื้อเดียวกัน ตอนนี้นวดจนเนื้อมันเทศสีส้มรวมทั้งส่วนผสมทั้งหมดเข้ารวมกัน จนเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เนื้อขนมของเราจะมีความเนียนประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้นวดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูดาใช้ขวามือตบและเกลี่ยเบาๆเพื่อให้แป้งเนียนเรียบ จากนั้นนำไปปิดแรปและพักไว้ประมาณ1 ชั่วโมงเพื่อให้แป้งอิ่มน้ำขนมของเราออกมาจะได้อร่อย ในส่วนนี้ถ้าใครไม่มีแผ่นแรปใช้ขวาหม้อปิดแทนได้ค่ะ ตอนนี้พักแป้งไว้ครบ1 ชั่วโมงแล้ว เปิดดูกันเลยค่ะ ครูดาขยำแป้งให้ดูความนุ่มนะคะ นี่ค่ะ แป้งนุ่มมากๆเลย จากนั้นแบ่งแป้งออกมาขนาดตามที่ต้องการ แล้วนำมาปั้นคลึงให้มีลักษณะคล้ายหัวมันเทศ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย นำไปวางพักไว้ก่อน แบ่งแป้งออกมาตามขนาดที่เราต้องการเลยค่ะ แล้วก็ปั้นต่อไปนะคะ ทำเหมือนเดิม จนเสร็จเรียบร้อย แล้วก็วางพักไว้ ทำต่อไปเรื่อยๆ จนเสร็จเลยนะคะ พอปั้นขนมเสร็จเรียบร้อยนำมาคลุกงาขาวที่เตรียมไว้ คลุกให้โดนขนมทั่วถึงกันเลยนะคะ จากนั้นก็กดกดหน่อยนึงค่ะ ให้งาติดกับขนมแน่นๆ ครูดาใช้งาขาว 100 กรัม นำมาคลุกขนมเรียบร้อยแล้ว มีงาเหลืออยู่นิดนึงค่ะ สูตรนี้ไม่จำเป็นต้องนำขนมไปจุ่มน้ำก่อนนำมาคลุกงา เพราะเนื้อขนมจะมีความนุ่มชื้นกำลังดีนำขนมมาคลุกงาแล้วติดดีแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ไม่จำเป็นต้องนำไปจุ่มน้ำเลยค่ะ ตอนนี้นำขนมมาคลุกงาเสร็จเรียบร้อย พร้อมนำไปทอดแล้วนะคะ นำน้ำมันพืชใส่กระทะมาตั้งไฟ 800 มิลลิลิตร วันนี้ครูดาใช้น้ำมันปาล์มค่ะ เปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน พอน้ำมันเริ่มร้อน นำขนมลงทอดเลยนะ นำขนมลงทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอให้เซ็ตตัวนิดนึง จากนั้นใช้ตะหลิวแซะและคนเบาๆเพื่อให้ขนมโดนความร้อนทั่วถึงกันแบบนี้นะ จากนั้นให้ทอดต่อไปค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้เฝ้าระวังและคอยพลิกกลับด้าน เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมของเราไหม้นะคะ ตอนนี้ขนมของเรามีสีเข้มกำลังดีเลยค่ะ เดี๋ยวครูดาคนนิดนึงแล้วตักขึ้นมาเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้สีเข้มมากเกินไป เพราะตอนนำขนมไปวางพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ขนมของเราจะมีสีเข้มขึ้นมานิดนึง จะทำให้สีสวยกำลังดีเลยค่ะ นำไปวางพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ พอขนมสะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยแล้วนำมาเทใส่ถาดพักไว้ก่อนนะ ก่อนทอดขนมกระทะต่อไป ช้อนงาที่หลงเหลืออยู่ในน้ำมันออกให้หมด อย่าปล่อยทิ้งไว้ เพราะเดี๋ยวจะไหม้ติดขนมที่จะนำลงทอดรอบใหม่ ทำให้ขนมออกมาขมได้นะคะ ตักงาขึ้นมาเสร็จเรียบร้อย นำขนมลงทอดกระทะต่อไป แล้วทำเหมือนเดิม เหมือนตอนที่เราทอดกระทะแรก อ๋อ ครูดาลืมบอกไปค่ะ ก่อนตักขนมขึ้นประมาณ 1-2 นาที ให้เราเร่งไฟจากไฟกลางค่อนไปทางอ่อนเป็นไฟกลางเพื่อไล่น้ำมัน จะทำให้ขนมของเราไม่อมน้ำมันนะคะ ในระหว่างที่ทอดถ้ามีขนมชิ้นไหนสุกก่อน หรือว่ามีสีเข้มขึ้นมาก่อนชิ้นอื่นก็ตักขึ้นมาก่อนได้เลยค่ะ สีสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ ทอดต่อไปจนเสร็จเลยนะคะ ตอนนี้ทอดขนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาชิมกันเลยค่ะ ครูดาเลือกชิ้นนี้นะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย ให้ดูเนื้อขนมนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากๆ มาค่ะชิมด้วยกัน ทานโดนเนื้อมันเน้นๆกันไปเลยค่ะ เนื้อขนมกรอบนอกนิดๆ เหนียวนุ่มด้านในกำลังดี หวานน้อยออกหวานตามธรรมชาติของเนื้อมันเทศสีส้ม มีความมันจากกะทิและเค็มนิดๆกำลังดี ตอนทานโดนเม็ดงา กรุบๆกรอบๆ หอมๆมันๆ อร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ คลิปขนมมันทอดงาก็จบลงแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูดา และจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆที่ครูดาจะทยอยทำมาลงให้ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ